الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال الله تعالى في كتابه العزيز وقل رب زدني علما. الحمد لله อายะห์นี้อยู่ในซูเราะห์ตอฮานะครับ อายะห์เต็มของมันก็คือ ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما หัวใจหลัก ของอายะห์นี้ก็คือ อัลลอฮ์ทรง บัญญัติ ให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ดุอา วิงวอนขอพรจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้เพิ่มพูนความรู้ แน่นอนนะครับ ความรู้ เป็น ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ มนุษย์นั้น เป็นคนที่สมบูรณ์ และก็ได้พัฒนา ตัวเอง ครอบครัวสังคม ไปจนถึงสวนสวรรค์ อาจจะไม่ผิดนัก ถ้าหากเรากล่าวว่า คนคนหนึ่งจะได้ขึ้นสวรรค์นั้นเพราะความรู้ เพราะความรู้เท่านั้นที่จะนำพา มนุษย์ ไปสู่หนทางที่ถูกต้อง แนวทางและก็ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ ที่มาจากอัลกุรอานที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล แต่เราไม่ปฏิเสธว่าความรู้ต่างๆที่มนุษย์คิดค้น ที่ประดิษฐ์ขึ้นมานั้น ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสได้กล่าวไว้ว่า อัลลัมัลอินซานะมาลัมยะลัม อัลลอฮ์ จะทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ ดังนั้นโดยเฉพาะนักศึกษานะครับช่วงนี้เป็นช่วงสอบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ช่วงที่เรามีความรู้มากที่สุด อาจจะไม่เหมือนตอนที่เรากำลังเรียนอยู่ในห้องเรียน เราสะสมสะสมไปทีละนิดทีละหน่อย แต่พอช่วงสอบเนี่ย เราขยัน เอาจริงเอาจัง เพื่อที่เราจะได้คว้า คะแนนสูงสุดหรือคะแนนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อยากจะขอนาซีฮัตให้กับน้องๆโดยเฉพาะนะครับนักศึกษา เราเรียนไม่ใช่เพื่อสอบเพียงอย่างเดียว ทฤษฎีสอบนะครับมันไม่ใช่ทฤษฎีที่ตายตัวว่าคนไหนเก่งคนไหนไม่เก่ง แต่ในเมื่อมันไม่มีทฤษฎีที่ดีกว่าสอบ โลกก็เลยเอา ทฤษฎีว่าสอบวัดผล เพื่อ จะได้รู้ว่าใครคนหนึ่ง มีความรู้และก็สามารถที่จะตอบคำถามที่ ผู้สอนนั้นถาม ที่ออกมาเป็นข้อสอบ จริงๆแล้วนะครับความรู้มันอยู่ใน ตัวของเราทุกคนถ้าหากเราศึกษาด้วยความอิคลาส ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความใสสะอาดจริงๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับความรู้นั้นมันจะกลายเป็นบรอกัตในชีวิตเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ที่เราสามารถไปใช้ประโยชน์ต่อตัวเราเองแล้วก็ยิ่งก็คือ อิลมุนยุนตะฟะอูบิ ความรู้ ที่ คนอื่นสามารถนำไปสานต่อ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ เราเท่านั้นที่เราปฏิบัติ แต่สิ่งที่เราเผยแผ่สิ่งที่เราเผยแพร่ทั้งสองนะครับเผยแผ่และเผยแพร่ และเราสานให้คนอื่น ช่วย สานต่อในสิ่งที่เราได้ ให้ความรู้แก่พวกเขา มันก็จะกลายเป็น อามาล ที่ไม่มีวัน หยุด ที่ผลบุญ จะมาถึงเรา ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราสอนผู้อื่นจนกระทั่งวันกิยามะห์ถ้าหากความรู้ที่เราได้สอนไว้คนอื่นนำไปใช้ประโยชน์ สานต่อไปจนถึง วันสุดท้ายของของโลกนี้ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในมหาวิทยาลัยที่เรามาเรียนที่นี่นะครับอาจจะสี่ปีหรือบางคนที่ฉลาดกว่าก็สามปีครึ่ง หรืออาจจะอยู่ห้าปีก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนจะต้องเนียดตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเข้ามาในบริเวณมหาวิทยาลัยแห่งนี้อุทยานแห่งการเรียนรู้สู่สังคมคุณธรรม แล้วก็เราเองก็จะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีศีลธรรม และก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เราในฐานะเป็นมุสลิมแล้วก็เรา พยายามนะครับให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์สมกับที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นรอซูลเราก็เป็นอุมมะห์อุมมะห์ค็อยรอุมมะตินอุคริญัตลินนาส วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์